Someone save me from my life.
สุกแล้วนี่นี่
สวัสดีพี่น้องมื้อนี้กลับมาพบพ้อกันคือเก่าเด้อ คนร้อยเอ็ดไกลบ้านพี่น้องมื้อนี้
กินข้าวกี้มาแล้ว
จี่ข้าวจี่พาพี่น้องมาจี่ข้าวจี่ตกแลงแล้วมาพี่น้อง
ไปว่ามันอัดวิดีโอ
จีท่าไข่เด้อพี่น้องเอ้ย
เด้อพี่น้องเด้อนี่จี่ข้าว
จีท่าไข่เพียแล้วเบิ่งอยู่มาเลขก็ได้กินเด้อค่ะเด้อ
มาเลยก็มี
ใส่ใส่อยู่ใส่อยู่ใส่อยู่อยู่มาเลขก็ได้กินสุกแล้วค่ะ สุกแล้วโอ้ลูกกู
มาเด้อพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งเขากี้เผาเด้อ อยู่มาเลยกับเผาเขากินได้คือกัน
อ่าสุกแล้ว
อืมบ่มีเตาก็ได้กินเขากี้บันไปหาเอาอันนั้นหมูมาย่างนี่ล่ะ
หมูย่างเฮาเด้เฮาอุ่น
เออหนูมาย่าง
เพิ่น อุ่นแล
อ่าพี่น้อ้ง
ว
ข้าวจี่เฮา
หนู หนูก็สิจับใส่
ได้กินแล้วมื้อนี้
เหลืองงาม
ตกแรงมา
อีหล่าอย่าสิอยากกี้ปลาได้อบัด
เออ เอาอันไทยไทยไทยเหลืองเหลืองๆอันลงลงลง
เอาให้ให้เด็ดก่อนเลยให้ทาย
ไทยไทยเหลืองเหลืองลงเฟซให้แม่แน่
ให้ให้ให้เพิ่นทายซะก่อน
ให้ให้ทายเลย
อ่ะมาพี่น้อง
ให้เด็ดก่อน
เออไทยในจานมาสั่นน่ะ
ข้าวจี่
เขากี้ยังมาแรง
ฮ้อนฮ้อนๆถ้าใคร
บ่หนาวดอกคังกินของกี้
บ่หนาวห่างพักกันกินข้าวจี้พี่น้อง
หนาวอยู่ฝนสิตกอยู่
คิดอยากกินข้าวจี้กัน ก็เลยพักกันจี้ข้าวจี้กันพี่น้อง
เขา
จ้า
กลับแม่
ช่วงนี้บ่ได้ไปไสมาไสอยู่ตั้งแต่
เนี่ยจะเอาอีพอทุกจะเอาให้ทั้ง
เอาให้น้องทั้งนั้น
บ้านกัน
โบ๊ทพ่อแน่
พากันจี้ข้าวจี้
เอาเร็วๆฮ้อน
โอ้ย
พี่
กินน้ำกันกินน้ำกันกินน้ำกัน
มันฮ้อน
อืมพี่น้อง
มือ
ฮ้อนฮ้อน
มือว่าทนฮ้อนเลย
มาเด้อซุปนั่นนางญี่ปุ่นได้กินแล้วบ่
ส้มนั่นก็นั่งกินอยู่ในจานนั่นแหละ
โอ้พี่น้องฮ้อนฮ้อน
อีกเกี่ยวไว้แต่
แซ่บแซ่บนี่ไหมแซ่บบ่ลูก
อืม แซ่บกรอบ
จางมือเข้ม
กรอบแล้วก็หอมพี่น้อง
อืม
ย่างเตาถ่านมันหอม
เตากับบ่มีดอกพี่น้องเอาเตามาย่างกันแตกซ้ำปลาที่หยังบุเขา
อืม
จำไว้เด้อภาพตรงนี้เจ้าสิลืมบ่ได้เจ้าไปอยู่ไสก็ได้
หอม กินหอมๆพี่น้อง
แม่นบ่
บ้านเฮาเดี๋ยวนี้มันหนาวพากันจี้เขาจี้กัน
อันอันหยังก็ขอในเด้อถาอันร่องน้ำนี่ติ
อืม
ใช่
หอม
อีหลายจังมาเฮ็ด
แซ่บพี่น้อง
เออ
ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก
นี่ล่ะเขาเอามาอยู่นำกันแล้ว มันจังเขาจังจัดถือหม่องถือบอนมัน
พากันอยู่หลังบ้าน
ทำให้เอิ่มขนมครกเพิ่นก็เฮ็ดอีกแล้ว
เออญี่ปุ่นเนาะญี่ปุ่นเขามีหมอขนมครกไหม
บีมาเนี่ยค่ะจะค่ำเด้อ
เอาซิมซิมน้ำกัน
หม้อขนมครกหม้อคุกกี้
เยี่ยมกัน
อุ้ยเขาคือจับสลากคือ
เออพี่น้องกินข้าวกี้ข้าวแรงมานี่แหละข้าวกี้
บอกทานางนั่นแน่ละลูกก้อนที่ถ่ายรูปก็ได้
อืม อืมน้องเขา
ข้างล่างน้ำแดงแล้วดิ
อืม
ขอลัง
ไอ้เปียวไปใส่
เขาจี้ท่าใคร
คุยโทรศัพท์
อืม
โอ้ยไม่หรอกลูก
นี่อะพี่น้อง
อืม
ขนาดน้องปอบอยู่ยังไม่อยู่ห่ะ
พี่น้อง อืมหอม
เป็นหยังดอกนั่นน่ะเขาจังเอิ้นว่าเขาจี้แท้
หอมพี่น้อง
มื้ออื่นมีร้านหมกอันนั้นบ่
จ้าหมกไก่
ไก่หมกไก่
เจ้าหนึ่งข้าวเหนียวอยู่บ่หรือบ่นึ่ง
เอาน้ำเมื่อกี้ให้อีกเลย
ข้าวเหนียวตัวนี้เข้ากันหมกไก่เนาะ
เอาเอาเข้าออกมา
อืม
อืม
หาใส่กัน
อืมพี่น้อง อีแม่ย่าง
ขอมันกินไหม
ว่างบนโต๊ะแล้ว
อืม อืม
อืมพี่น้องฮ้อนๆ
ยายเพิ่นสิจัดการดอกมา
อืม
เหลือว่างบนโต๊ะ
ยายเอามาออกมาหมกเบิดเด้อไก่ทั้งสิพ่อ
อืม
หือมันก็จะว่าพ่อกินปีกินนั่น มันบ่ได้หน่อยได้ไก่สองเพียงก็ได้
งานบ่
อันนึงไว้จะต้มสดน้ำใส่ใบบักยังก่อน
เดี๋ยวต้มหมูก็ยังหม้ออยู่
เออต้มหมูอุ่นมาสด
กินทั้งหมูทั้งไก่
อุ่นมาสดแล้ววะ
ตู้เค็มกันยัง
ทั้งหมู
อืม
บ่มีหยัง
เดี๋ยวมาตู้เข้มกับข้าวจี้แหม่จางแล้วเนาะก็ให้ใส่น้ำปลา
บ่มีปลาแดกบองยัดใส่พี่น้องคันมีปลาแดกบองยัดใส่นี่โอ้ยแฮ่งสิแซ่บคักกว่านี้
พูดน่ะ
เรียกคันสิได้กินแต่ละเทื่อพี่น้องสั่งร้านไทยเพิ่นมาส่งให้
กินหลายเด้อไอ้บอก
แต่ก็กว่าสิได้กินพี่น้องหลายมื้อ
นั่น เจ้าเอาอยู่บ่
เอาไปตากแดดไว้
อยู่มาเลเซียเพิ่นมีร้านไทยขายถ้าเราจะซื้อเราก็ต้องสั่งเพิ่นมันสิได้กิน
มื้ออื่นจังตาก ไม่เหนียวไข่ท่าแล้ว
หอมพี่น้องหอมไข่
มือรุ่นคันสิมือบ่ไม่มือรุ่นดอกกันบาสิบอกว่ามือรุ่นแป๊วแปลงผู้ใดบ่ได้ใส่มาทาไข่
อืม นัว
หืม
แซ่บพอดีพี่น้องหอมหอม
เนี่ยคนมาเฮ็ด
เออ
เอาล่ะพี่น้อง
ก็มีแต่พี่
เอาซั่นส่ำนี้ล่ะเนาะ
อยู่บ้านลาว
อยู่บ้านล่ะคือปิ้ง
อันเขาเจ้าว่า
อยากให้เฮ็ดอิหยัง
เลยนะ ปิ้งยามมื้อเช้า
ให้เบิ่ง
เฮ็ดหมดอืม
กะ คอมเมนต์มาเด้อพี่น้องแล้วสิเฮ็ดให้เบิ่ง
จี้ยามมื้อเช้าลูกหนึ่งตะเดือกจี้ให้เขาเจ้าถือกินยางไปนำทางไปเฮ็ดงาน
มื้อนี้เอาส่ำนี้ก่อน ขอบคุณค่ะ
เขาเจ้าว่ามีตั้งแต่พี่หลายแล้วเฮ็ดให้กิน
มาสิอยู่ซื่อๆ